วางอะไรซึ่งไม่แล้วนี่เราว่า
อะไรลูก
ตัดไปแล้ว
ไม่รู้กินไม่อิ่มเทียนี่
มันไม่มีเป็นมันไม่มีฟองเลย
นี่คือเติมเติมพลัง
ไม่กินเลย
เติมพลังก่อนใช่ไหม เติมพลังก่อนใช่ไหม เติมพลังก่อนใช่ไหมเจ็ดนาทีแล้วจะหมด
เออเขาเขากินเหล้ากัน เหล้า
เจ็ดเฮ้ยเจ็ดอนุแล้วจะลงแล้ว เจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถือมาเพื่อนสน
ครับ
เจ็ดเบอร์เหรอ
เจ็ดเปอร์แล้วแบตจะหมด
พ่อแบงค์ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหมดไม่เดี๋ยวมันหมด
เดี๋ยวนะ จัดอะไรไหมพี่
น้อง เอาปักขึ้นได้ไหม ปักกลับก่อน ลงมานั่งบนโต๊ะนะ
มาหาครูแล้วพี่จอยไปไหน
ลงนั่งบนโต๊ะนะ
มีทูใช่ไหม
ตอนนี้กับพี่บอยไหนครูเบียร์ อยู่กับครูเบียร์ไหนพี่จอย
อัน
ให้เธอไลฟ์ไปก่อน
อันนี้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวมากินด้วย
ไป
ไหนบอกว่ายังไม่กิน
ไป
โอเค
ข้าวอะ
จะไปซักผ้าแล้ว
ไปไหนอะ
เอาซักผ้า
ไปแล้ว
เอ้าพอมาปุ๊บมันกลับบ้าน
ก็แม่หนูมาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวที่ที่ที่อะไรแบบ
มีเด็กหลอกจับนม
ไม่ใช่ตีสามมาชวนไล่ล่ะ
อ่ะพอมาปุ๊บกลับ
คอนโทรลซี
ใช่
มีปัญหาเลย
แม่มาไงแม่มาแล้วเราก็
พี่บอยเอาเนื้อย่างมาใช้แช่ตู้
บอกแล้วเรื่องบาดเจ็บวัน
ฮะ
เย็นไว้หน่อย
นั้นให้มันหายหายกันไป
อะไรนะ
เนื้อย่างยังไม่แกะมาแช่ตู้เย็นไว้หน่อย
เจ็บจิ้ม
เอาอยู่ไหนอะ
เธอกินข้าวซะนะเธอไลฟ์ซะให้เสร็จนะครับ
แล้ว ดูคอนโทรลเหรอ
แล้วพอ
เดี๋ยวเรามากินค่ะกินด้วย
เดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวมันอยู่ที่
มันเป็นอะไรตะกอนเหรอ
อะไรวะ
ใช่ไหมแต่มันก็กินได้ใช่ไหม
มันไม่เป็นไรมันกินได้
อยู่อันนี้เหรอวะ
เป็นตะกอนเหรอ
ไม่เป็น
แต่เดี๋ยวมันไม่อยู่อันนี้เหรอ
มีแม่เด็ก
เออ
ไป
แล้วจะไปฝนตกอย่างนี้เลยเหรอหนักเลยนะ
โอเคครับ ซึ่งก็
ตกเหรอ
ไงให้กดอันนั้นนะ
เออ ตกหนักเลยนะ ชิบหายแล้วฝนตก มันแช่ได้ไงหนู
กด
น้องกระป๋องดีกว่าเบ็ดจะหมดแล้ว
อะไร
อ๋อนี่มาตัดเลย เนี่ยมันเออมันให้ตัดสีได้
สองพันสามร้อยคนดูอยู่เลยนะ
ฮะ
คอนโทรลซีใช่ไหม
มันครบเวลาแล้วไง
คนเยอะ
แต่แบตจะหมดแล้วนี่ไง
อ้วนนะ
แบตกี่เปอร์เซ็นต์มาดูดิโอ้สามเปอร์เซ็นต์แล้วหนู
ไม่ ไม่เป็นไม่เป็น
ฮะ
เออมันมาหยกพวกไว้เลยนะ
พวงมาอะไรอ่ะ
ถ้า Control V มันจะเป็น copy
ก็ร่วมมาเลยตั้งแต่ยุติรถ
อ๋อจริงเหรอไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เธอไม่หยิบมั่งก็ช่วยมั่งฉันยกหยิบของบางเดียวเลยเธออย่าลืมนะฉันนี่ยกของเก็บของทั้งนั้นเลยนะ
มันก็ เออแปลกนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่ลองเล่โปรแกรมพรีเมียร์ไอโนก็ได้นะดิ
สามเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ได้ชาร์จเบ็ดแล้วนะหมดนะ
ได้ครับ มีมีลิงก์ไหม
หมดกิ๊บๆเลยนะ
ได้พี่ทำได้ไหม
งัดปลั๊กตรงนู้นได้ไหมเสียบปลั๊กตรงนู้นได้ไหม
เบ็ดหมดแล้วก็ตามไปที่ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองนะ
อ๋อ ผมผ่ากองปีนี้ไปได้เหรอ ปีนี้เจอกองไหมฮะ มา
ครูเบียร์ต้อง
เอาอย่า
ไม่
ตัดไปได้ไหมวะ เอ๊ะเอาพี่ก่อนดิ
ครับมันมันช่วยช่วย
ตอบก่อนดิตอบก่อนเดี๋ยวมีอะไรมีเป็นอะไร
ขอคำไม่ให้กิน
sorry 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 อ่าได้แล้ว ขาตั้งอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเพิ่งกลับฝนมาตกอยู่
ซื้อก่อน
ทำดีถ้วยถ้วยนี่ผมเอามาได้
เอา
ได้แล้ว
ชาร์จเข้ายังเข้ายังวะ
ชาร์จเข้ายังเข้าแล้ว
เอาแล้ว ปากเป็นหีไก่ครับ หมันมากหมันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันใช่มันใช่ มันใช่แล้ว
หมันหรือมั่น
นี่มีอะไรบ้าง
มัน มันไง
มั่นไม่เขาอยากว่ามั่นมาก
ผมได้เมียเด้งตามสเปค ต้องการ แต่น่า รำคาญก็มีผัวมันคอยจ้อง
ไม่พี่จะพิมพ์บอกว่ามั่นมากใช่ไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่า
มันโรคอิจฉามัน
ไม่เป็นไรพี่
ลูกอะไรอ่ะ
จ้องจะลิ้ม
จัดดี
ยิ้มหล่อ
บังเงาะแล้วก็
อย่า
เลนโตลองยก
ง้ออะไรมีไส้
มัวแต่เมา
ลองยกไอ้นูข้าวมา
ง้ออะไรมีไส้
เออเลนเลนต่อเดียว
แต่เรา
หมันแปลว่าใช่
อย่าดอง
มันมันใช้เลนบีไม่ได้เลนเลนบีใครพวก
อ๋อเขาไม่ได้พิมพ์ว่าหมันเขาพิมพ์ว่ามั่น
ให้สอดส่อง เดี๋ยวพวก
แต่คนละยี่ห้อ
มั่นที่แปลว่า
หาไป
มันนามันหูนกโหนอะไรเงี้ย มันหน้ามันโหนกนะแม่อะไรประมาณนี้ไหมไม่เป็นไรค่ะ
ผมได้เมียเด็กต้องวันตัวเช็คใครก็มา
ขึ้นอีกขึ้นอีก
อย่าเอาหูไปหน้า และอย่าเอาตา
หึ เอาจานเอาช้อนมา
ไปให้
ทำไมอ่ะ
จะกิน <laughs> เดี๋ยวน้องไป
ได้เมียยังสาวโบราณเก่าอย่าไว้ใจ
ยังอยู่ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวลบเลย
ควายไม่ลองข้อคงรักบอก
ขน ขนตาไม่ได้หายขนตาอยู่แต่ว่า
ได้หรอ
ถ้าถูกขโมยลักไป
ตาหนูอ่ะ มันไม่เป็นชั้น
จะเอาควายไหน
เดี๋ยวต้องลองต้องลองตอดเอาออกไหมดิ
ไถ
เนี่ยเป็นแล้วเนี่ย
นา
น้องมาตอนนี้เหรอ
ปวดหรือแล้ววะ
ไม่ค่ะร้านค่ะ
อะไรอ่ะ
ข้าว
ไม่หรอกเขาไม่ได้พิมพ์บอกว่า หมันหมันที่แปลว่าใช่ใช่ไหม
อืม
อันนี้เขาบอกว่ามั่น
ไอ้ได้พี่
มั่นที่แบบมั่นหน้ามันหูนกหนอหรือแบบมันนามันโหนกอะไรมาไม่เป็นไรขอบคุณที่ชมค่ะ
อ๋อตีวิวใช่ไหมได้ครับได้ครับ
มันไหนหรอก
<laughs> มันหน้าไงไม่เป็นไร
ไม่หรอกมันไอ้ไอ้ไอ้
มั่นกับว่ามั่นคำไหนอ่ะ
ไม่
ทีวิว
มัน
ดูไหนเรียกคำไหน ไหนดิ มั่นมั่นคือแบบปลาเราคือใจไง
เนี่ยมั่นมากเนี่ย
อ๋อมั่นมากใช่ไหม
เนี่ยพี่สุนิชยา สุนิชยายาทองทิพย์
อืมอืมคือมามั่น
พี่สุนิชยายาทองทิพย์ที่พิมพ์บอกว่า
มันไหนปะ
มั่น
มั่นมาก
โฮยบอกมาไหมนะครับมาอีกนอนนู่น
มั่น มั่นไม่ใช่หมันตอนแรกหนูอ่านว่าเป็นหมันหมันที่แปลว่าใช่ใช่ไหมอันนี้มั่นมั่นที่แบบเหมือนมั่นหน้าอะไรประมาณเนี้ยไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
อืม มันแปลว่าใช่กับกู
หมันไม่ได้แปลว่า
ไม่ไม่มีไม้เอกอันนี้มีไม้เอก
มัน
อันนี้มีไม้เอด้วยมั่นนะเนี่ย
ตะกี้ไง
ไม่เอกหรือไม่โทรเมื่อกี้
ไม้ไม้เอกไม้เอก ที่น้อง
ไม้เอไหนมั่น
ไหนอะน้องอยู่ไหนแล้วอะ
มั่นจริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้มีหรอ
เออตัวเองอยู่นี่ไง
นี่
อันนี้อ่ะ
มั่นมากพี่สุนิฉาอย่าไปเตะอย่าไปเตะ
ไม่ได้เตะพิมพ์ค่ะ
ค่ะ
พิมพ์เฉยๆว่าคุณเมีย
พี่สุนิชาคนนี้นะคะสุนิชา
ใช่ไหม
สุนิชานะคะใช่ไหม
สูนิชยา
สุนิชยานะคะ
เออปล่อยเขาเถอะจ้างเขาเถอะ
ขอบคุณนะคะ
อย่าสนใจเลย คนสั่งพี่ก็มีคนซี่พี่ก็ยังมีเยอะแฮะอุ้ย
มันจะได้ฟรีสักครู่นี่แหละ
ไม่เบรก ดัด
ปล่อยผ่านครับขอบคุณครับ
ดัดตัวแบร์อะ
แอดมินอยู่ไหนคะ
ปล่อยผ่าน แอดมินไม่ต้องเตะนะคะรู้ไหมคะหนูจะบอกอะไรให้
แอดมิน
ถึงคนใครเขาจะเกลียดเราอะสุดท้ายรู้อะไรไหมคะเขาก็ดูเราอยู่ดีเพราะเขาอยากรู้จักความเคลื่อนไหวของเราถึงว่าเราจะผลิตผลงานเพลงหรือว่าผลิตผลงานหนังเขาเกลียดเราแค่ไหนเขาไม่ชอบเราแค่ไหนเขาก็ยังมาดูเราเพราะเขาอยากรู้ว่าเราเป็นอะไรยังไงทำอะไรบ้าง
อ้าว ไอ้เต้าบ้าไอ้เต้าบ้า
สุดท้ายเราได้อะไรรู้ไหมคะเราได้ยอดการดูค่ะ
ได้ครับ
ถึงพี่ๆจะเกลียดหนูไม่เป็นไรหนูก็
ได้ครับพี่
บอกเลยเอาเบี้ยตังเหรอ
ขอบคุณที่เกลียดหนูแต่ว่า
พี่เบี้ยตังเลยไหม
ใช่ครับ
เอาเบี้ยมาห้าร้อยมึง
บางคนอ่ะเขาเกลียดน่ะเขาไม่ดูกันเลยนะพี่รู้ไหมแต่พี่เป็นแบบ
กินได้บ่นนะกินได้อ้วกไปเลย
ถึงพี่จะเกลียดหนูแต่พี่ยังมาดูหนูหนูต้องขอบคุณพี่มากๆจริงๆขอบคุณนะครับ
ไม่ออกไปข้างนอกอ่ะ
นี่
ไอ้เต้า
รักหนูขอบคุณค่ะ
ไอ้เต้า ไอ้เต้า
นี่แหละค่ะเขาไม่อยากจะไลฟ์ทุกวันนี้เครื่องดราม่าใช่อย่าไปสนใจขอบคุณครับจริงๆถึงพี่จะเกลียดหนูสุดท้ายพี่รู้ไหมคะ
ไม่ได้พี่ก็
พี่ก็ยังมาดูหนูเหมือนเดิม
ลงโปรแกรมให้แล้ว
เนี่ย สุดเนี่ยพี่ยังมาดูหนูเหมือนเดิมหนูแต่หนูไม่รู้ว่าพี่บอยค่ะเอาเสียงลงอีกเลยค่ะน้องฟุกทำงาน
อ๋อ
ครับขอบคุณครับ นะ สะบัดต่ออย่าไม่รอแล้วครูขอบคุณครับ
อ่า ปีปีเราเข้าเลยครับ
ได้ไหม ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เข้าเลย
ปล่อยผ่านขอบคุณครับ ไม่อันนี้มันคือเรื่องจริงสัจสัจจะของชีวิตของทุกคนทุกวันเนี้ย
มันผมไม่ได้ลงนี้จ้ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบัญชีใครอ่ะ
ไว้ครับอันนี้อัน
ถึงถึงถึง
ฮะ
ไอ้โน้ตบุ๊กผมเลยพี่
ใครจะเกลียดอะไรขนาดไหนอ่ะ
โอนแล้วครับโอนตอนเมาครับ
สุดท้ายอ่ะ
มันนึกว่าในมีดิ
น้องโอนแหละ
ก็ยังติดตามชีวิตเขาอยู่
มึงโอนวันนั้นเลยมั้ย
หนูก็
โอน
งงว่า
โอนตอนมองนั่นแหละเนี่ยวะ
เออ
ถ้าพี่เกลียดเขา
มึงโอนไวมาเลย
ใจดีแล้วนะบอย
อ่ะ
โอนไวมากเลยวันนั้น
พี่ติดตามชีวิตเขาทำไมเหมือนพี่เกลียดใครคนนึงอ่ะ
บอกบอกพี่ว่าเอาไหมเอาไหมผมแค่สามถุงพอ
เออ
พี่จะตามไปกัดเขา
ผมให้
เออ
ทำไมในเมื่อ
นี่ใจดีนะนี่วันนี้ใจดีนะนี่ก็สิบกว่าถุงเลย
เขาไม่ได้ทำอะไรให้พี่เลย
เออ
พี่อันนี้คือหนูพูดจริงๆหนูก็ต้องขอโทษในบางครั้งที่หนูพูดแรงเกินไปหนูรักพี่นะแต่ถ้าพี่
มึงโอนแบบนี้เลยโอนแล้วก็มีแบบนี้ด้วยยืนยันพี่แบบนี้เลย พี่บอยรู้อย่างนั้นวันนั้นให้โอนตั้งห้าพันเนาะ
แต่ถ้าพี่ยังไปติดตามยังไป
พวกมันว่า
เออ
แซะเขาอยู่เงี้ย
ที่เอาไปพิเศษ
เนาะ
พี่รู้
ลง
นั่นใส่ถุงจริง
ไหมคะ
โปรแกรมให้กันนี่พี่อยู่เก๋ๆกัน
จริงเนาะ
เขาคือคนสำคัญ
ค่าแบกขึ้นห้องด้วย
เออ
เขา เขาคือคนหนึ่งคนที่
ไป
ข้าไปกัน
สำคัญ
แกช่วยไปเที่ยวไล่ดีเลยพี่
น้องด้วย
เขาคือคนหนึ่งคนที่สำคัญมากในชีวิตพี่พี่ถึงไปติดตามเขาในชีวิต
สิ ไปที่เก้าไปเที่ยว มันปีจอมเป็นของ มันในมันในโปรแกรมที่เข้ามาในเครื่องได้
จริงๆ ถ้าเขาไม่สำคัญพี่ไม่ไปติดตามไปด่าเขาหรอกค่ะ
อ่ะ เก่งใจพี่จอม
เฮามันเป๊ะอยู่แล้วค่ะกินเขาตัวค่ะ
พี่จอมไม่ได้ใจนู่นอะไรใจเดี๋ยวไม่ได้ใจพรีเมียร์อะไรใจ
ลงไว้ครับ ลงไว้เลย
มันเดี๋ยวปีนังตัดที่ห้องมันไว้
ไปลงเลย
น้องหงฝันดีนะครับ
คนหน้าไม่ดี
ไปลงเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลงแป๊บนึงเลยลงเองนะ
อืมเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไม่พูดอะไรไม่พูดอะไร
ไอ้คอนโทรลอะไรนะ
เดี๋ยวปาดน้องเบียร์ลงนะ ไม่โพสอะไรโพสไปแล้วอะดิ โพสไปแล้วไม่ใช่ใครโพส
ดูนะ
ใครโพสว่าอะไรเมื่อกี้
ทำไมตาหนูมันเป็นอย่างเงี้ย
ก้าวอ่ะมันอยู่ในนี้ก้าวอ่ะ
มันเป็นชั้นเดียวข้างเดียวแล้วมันเป็นสองชั้นข้างหนึ่งอ่ะ
ไม่เรา
นี่
ที่บางออน บางออน
ขอบคุณครับพี่บางออน
อะไรนะ
อ้าวตัวคนห้าไปไหนแล้ววะแต่ยิงมันมีตัวคนห้าอยู่
ขอบคุณที่ให้ดอกกุหลาบนะครับ นอนไม่พอเกี่ยวไหม
อ่าเนี่ยเนี่ยเจอละ
พี่พลอย
อันนี้นะ control อะไร
มีอะไรมาให้น้องกินครับ
control panel เหรอ
นี่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
รักแฟนที่สุดในโลก
อืม
ดีกว่าพวก
ค้นหาไฟล์ของฉันกันอนุญาต
<laughs> นะคะเราไม่เราไม่ใส่ใจเราไม่ใส่ใจ
การตั้งค่า C
เราไม่ใส่ใจกินข้าว
O N อะไรหมดแล้วทั้งหมด คอน
รักมากนะคะขอบคุณนะ
โทน
เดี๋ยวไปดังมั้งนะ
เขียนไปว่า
ไม่มีดังเลย มาจะเป็นเด็กจะเป็นอาจารย์
panel เหรอ
ตอนนี้ไลฟ์กันเยอะครูต่างคนต่างมี
N
เอฟ ซี เข้าใจครับ ขอบคุณนะขอบคุณที่ด่าหนูนะ
โอ้
ขอบคุณนะคะ
อ้าว ยำอะไรใช่ไหมด้วย
อุ้ย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ไอ้นี่
อะไรอะ
ตัวลูกโป่งลอยลึบๆไปแล้ว
ได้เลยอะ
G G O N T
รถดอก
ครูเบียร์เปลี่ยนมาแล้วครูยังไม่นอน
C อ๋ออ๋อ
สองดาว
คนเท่เขาไม่นอนกันหรอกครับพี่พี่
C O N T
จะได้หนูเติมเพชรหนูเติมเพชรมังกรโอ้เพชรมังกร
ยิ้มยิ้ม
Control
มังกรเหรอมังกรนี่มันกี่กี่กี่ลูกวะกี่ตัววะ
เจอไหมวะ
ครูต้องทำตา
ไอตัวลบโปรแกรมนั่นเราเพิ่งเจออยู่แล้ว
ไม่พี่พี่อันเนี้ยหนูไม่ได้บูลลี่ตาตัวเองนะแต่แต่พี่ทุกคนดูตาหนูขออนุญาต
อยู่ไหนเหรอ
เนี่ยตาหนูอ่ะ
เออ อยู่ไหนเหรอวะ
นี่เห็นตาหนูไหม
ไอ
นี่ทีมเราอยู่เหรอ
ตาเป็นอะไรอ่ะ ตาเป็นผัวของยาย
โอเคได้
ขอบคุณที่ชมหนูนะ
แล้วมันมันไม่ซ้ำกันเลย มันไม่ซ้ำกันอ่ะ
เดี๋ยวเปิดดังโป๊ะนะ เปิดดังโป๊ะตั้งไว้เราเมื่อกี้ด้วยเลยทีมวิวนี่
ได้หรือยัง
เออ
เพื่อนเนี่ยไม่เปิดดังโป๊ะไว้กูต่อมาเลยนึกว่าทำไม
แล้วหนูเท่ยังไม่นอนถูกต้อง
ปีชอบอยู่ในชอบคอม
คนเท่เขาไม่นอนกัน
ไอ้เพื่อนปีมันเก่งคอมเลยมันตัวทีมวิวนี่ไงเห็นไหมทุกคนดังโป๊ะบอกมามึงทำไปผีเส้นนั่นแหละมันชอบผีเส้นเลียวทุกมันแกล้งผีโป๊ะทีมวิวดังโป๊ะให้ดังหน่อยอ้าวอ้าวอ้าวกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป อะไรด้วยอ่ะ
เออเออ
เวียนไม่เป็นไม่ตันเลยกูคู่กันแก่ตาย ตุ้มกูอ่ะทำไมมีโปรแกรมนี้มาจากไหนทางว่าทีมวิวนี่หว่า
เออใช่
จับกูด่าไปปีอย่าง มันเป็นมันมีข้อชอบไอ้นั่นเลยเป็นข้อชอบกราฟิกอันนั้นเนี่ยกราฟิก
โอเค
มา
อย่าผมนึกมันปีใจโปรแกรมทีวิวนี่เพื่อนทำไมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันเล่นโน้ตบุ๊กยองเนาะเป็นก็ไม่
แพ้กาวน่าใช่ หนูไม่รู้แต่ว่าดูตาหนู
ซึ่งมันแกงบอกว่าชอบเล่นปั๊บเรียนนี่อย่าไปเปิดดังโป๊ะไอ้กดอ๋อล็อกไม่ตันเลยทีวิวยัง
เออว่า
เดี๋ยวหนูหนูขยี้ตาก่อน นี่ได้แล้ว
มันมีทีวิวแต่ก็ไอ้นู้นกับปีเล่นเกมอ่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
มันทีวิวมันมีโบ้ที่ว่ามา
กลับมาแล้ว
ทำ โปรเขาเรียกทำโปรให้
กลับมาแล้ว
ครับ
กลับมาแล้วทุกคน
เป็นโปรให้ด้วยนะ
กลับมาแล้ว
นั่นน่ะมีเรียกใช่ไหมก็เรียกอันไหม เอออันไหน
ทุกคนตาหนูกลับมาแล้ว
อันไหน อ๋ออันนี้ตัวตัวตัวรี
เฮ้ยกลับมาแล้ว
ตัวรีไอ้นู้น
ชีวิต
ทุกคนขาตาหนูกลับมาแล้วทุกคน
ที่จริงมันมีอยู่นี่พี่หรือว่าผมไม่ได้อัพ Windows ดีวะมันขึ้นอัพ Windows อยู่วะเศร้าวะ
กลับมาแล้วทุกคน กลับมาแล้ว เนี่ย
ไม่น่าว่าน่าน่าว่าผมไม่ได้อัพ Windows ดีผมว่ามันให้อัพ
น่ะ
Windows อยู่
เอ้าแก้มาจากไหน
กลับมาแล้ว
แก้มาจากไหนตัวนี้
มันเนี่ยมันมันมันนี่ไม่พี่มันไว้ผมอัพ
เดี๋ยวเราตั้งไว้
ทุกคน
Windows มาแล้วเนี่ย
ตากลับมาแล้ว
เอาสักทีไหม
ปาดวะ
เด็กนี่วะ
เนี่ยมาในผมอัพวินโดว์ยัง
น่ะกลับมาแล้วพี่น้องกลับมาแล้ว
อ่าแสดงผมไม่ได้อัพทีอ่ะ
อืมกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยอัพก็ได้แล้วผมเราเซ็ตก่อนค่อยอัพ
ดีใจ อุ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ตากลับมาแล้ว ตาไปไหนมาไม่รู้
Control Panel
ทุกคนตากลับมาแล้ว
เจอแล้ว